ปกติเราก็อาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเรียนรู้เรื่องนอกตัวนะครับ แต่พอมาคิดดูการสำรวจสิ่งที่อยู่ข้างใน หรือที่เรียกว่าอ่านใจตัวเองเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ลองนึกภาพว่าเราเป็นแค่ผู้ชมนะครับ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แบบผู้กำกับที่พยายามจะเข้าไปสั่งไปเปลี่ยนบทหรือไปแต่งเติมอะไร
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากเลยนะคะ การเป็นผู้ชมหรือผู้อ่านเนี่ย มันต่างจากที่เราพยายามจะเข้าไปแต่ง หรือแก้ไขจิตใจให้มันเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น เช่นแบบต้องให้มันสงบ ต้องให้มันว่างอะไรแบบนั้น แต่การดูตามความเป็นจริง ไม่ว่าสภาวะใจตอนนั้นจะเป็นบวก ลบ สงบ หรือฟุ้งซ่าน การแค่รู้แค่ดูเนี่ยแหละค่ะ คือแก่นของการฝึกฝนเพื่อเท่าทันตัวเองจริง ๆ
ครับ พอเริ่มลองเป็นผู้ชมแบบนั้น สิ่งแรกที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือ ใจเรานี่มันเปลี่ยนเก่งจริง ๆ นะครับ แต่ละวันนี่แทบไม่ซ้ำเดิมเลย บางวันตื่นมาก็รู้สึกดีสดใส บางวันก็มนมนๆทั้งที่กิจวัตรประจำวันก็คล้ายๆเดิมๆแต่แท้
การที่เราเริ่มสังเกตเห็นความไม่ซ้ำเดิมในแต่ละวันนี่แหละค่ะ มันคือประตูบานแรกเลยนะคะ ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าความไม่เที่ยง หรืออนิจจังที่มันแสดงตัวให้เห็นอยู่ในใจของเราเองนี่แหละค่ะ
แล้วพอดูละเอียดเข้าไปอีกนะครับ อ้าว ไม่ใช่แค่เปลี่ยนรายวันนะ ในวันเดียวกันนี่แหละครับ เช้าสายบ่ายเย็น อารมณ์ความรู้สึกมันก็พลิกไปมาได้เรื่อยๆ หรือแม้แต่เวลาเดียวกัน แต่คนละวัน อย่างเช้าวันจันทร์กับเช้าวันศุกร์เนี่ยบรรยากาศในใจก็คนละเรื่องแล้ว มันทำให้เห็นเลยว่า เออ มันมีบางช่วงเวลาเหมือนกันนะ ที่ใจเรามันจะโปร่งๆ หรือมีสติเป็นพิเศษ ที่บางทีก็เรียกกันว่า นาทีทองนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ นาทีทองการจับสังเกตช่วงเวลาแบบนั้นของตัวเองได้นี่มีประโยชน์มากนะคะทำให้เรารู้ว่าช่วงเวลาไหนเราเหมาะจะใช้ความคิด หรือช่วงไหนควรจะพักผ่อน หรือจะใช้เวลานั้นฝึกสมาธิในรูปแบบต่างๆ ก็ได้ เช่น นั่งสมาธิ เดินจงกรม การรู้ทันความเปลี่ยนแปลงพวกนี้ค่ะ ไม่ว่าจะหยาบหรือละเอียดขึ้น มันก็คือการฝึกสติในชีวิตประจำวันไปในตัวเลย ไม่ต้องรอแค่ตอนนั่งหลับตาอย่างเดียว ทีนี้ถ้าการฝึกฝนของเรามันเข้มข้นขึ้น ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะ เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วกว่านั้นอีก คือในระดับขณะต่อขณะเลย ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับการที่ตา หู จมูก ลิ้นกายใจของเราเนี่ยไปกระทบกับสิ่งต่างๆ รอบตัว จุดที่น่าสนใจมากๆ คือ ตอนที่ประสาทสัมผัสเรากระทบอารมณ์ อย่างเช่นตากำลังเห็นรูป จริงๆ ณ ขณะนั้นนะคะ ยังไม่มีความชอบ ไม่ชอบหรือกิเลสอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ
อ๋อเหรอครับ ตอนเห็นนี่ยังเฉย
ใช่ค่ะ ไอความรู้สึกบวกลบนี่มันเกิดตามมาที่หลัง มันเกิดจากการที่เราเริ่มคิดปรุงแต่ง เริ่มให้ค่าหรือแปลความหมายสิ่งนั้นๆ ที่เห็นที่ได้ยิน
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนกับว่า สมมติตาเห็นดอกไม้สวยๆ จังหวะนั้นจริง ๆ อย่างนิ่ง ๆ แต่พอมีความคิดแวบขึ้นมาว่า โหยสวยจัง ความรู้สึกชอบใจ หรือบางทีก็อยากได้ อาจจะผุดตามมาทันทีอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ กระบวนการมันเป็นแบบนั้นเลย แล้วพอเราเห็นแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆ หลักการที่มันจะชัดเจนขึ้นมาในใจก็คือ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นสุข เป็นทุกข์ ความชอบ ความชัง กุศลอกุศลต่างๆ มันแค่ปรากฏขึ้นแวบหนึ่งชั่วขณะ แล้วมันก็หายไป ไม่มีอะไรที่อยู่คงทนถาวรเลยจริง ๆ ซึ่งความเข้าใจตรงนี้มันก็จะช่วยแก้ความเข้าใจผิดที่บางทีเราอาจจะเคยมีนะคะ ว่ามันมีจิตอยู่ดวงเดียวที่แบบวิ่งไปรับรู้ทางตาบ้าง ทางหูบ้าง ทางจมูกบ้าง จริง ๆ แล้วการเห็นที่ถูกต้องคือ เมื่อการรับรู้ทางตาเกิดขึ้นมันก็เกิดและดับที่ตรงนั้นเลย พอการรับรู้ทางหูเกิดขึ้นมันก็เกิดและดับที่ตรงนั้นเหมือนกัน มันคล้ายๆกับแสงไฟฉายที่เปิดแวบขึ้นมาณจุดนั้นๆ มากกว่าจะเป็นไฟฉายดวงเดียวที่ส่องไปทั่วๆนะคะ
ฟังดูแล้วการจะอ่านใจตัวเองให้เข้าใจจริง ๆ จังๆ นี่ เหมือนต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างมาช่วยกันนะครับ ทั้งการมีชีวิตที่ไม่เบียดเบียนใครเป็นพื้นฐาน อย่างการรักษาศีล แล้วก็การมีเวลาสำหรับการฝึกในรูปแบบที่เหมาะกับเรา อาจจะนั่งสมาธิ เดินจงกรม หรือแค่ทำงานบ้านทำกิจกรรมต่างๆ อย่างมีสติก็ได้ และที่สำคัญมากๆก็คือ การตามรู้กายตามรู้ใจในชีวิตประจำวันนี้เอง
ถูกต้องเลยค่ะ การตามรู้กายใจในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ คือหัวใจหลักเลย มันก็คือการฝึกสติปัฏฐาน 4 นั่นเอง คือการหัดรู้ทันความรู้สึกทางกาย หรืออิริยาบถต่างๆ กาย รู้ทันความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยเฉยเวทนา รู้ทันสภาพของจิตในขณะนั้น เช่น มีโลภไหมมีโกรธ มีหลง หรือกำลังฟุ้งซ่านหดหู่ จิต แล้วก็รู้ทันความคิดหรือสภาวธรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในใจธรรม การที่เราหมั่นรู้ทันสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ มันจะทำให้สติของเราแข็งแรงขึ้น มีกำลังมากขึ้น แล้วปัญญาหรือความเข้าใจตามความเป็นจริง มันก็จะค่อยๆ เกิดตามมาเองค่ะ ปัญญาที่ว่าเนี่ยมันจะค่อยๆทำให้เราแยกแยะได้เองนะคะว่า ร่างกายกับจิตใจนี่มันคนละส่วนกันนะ ความรู้สึกสุขทุกข์ต่างๆ ก็ไม่ใช่ตัวจิต ความคิดปรุงแต่งต่างๆ ก็ไม่ใช่ตัวจิต ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงเลย แล้วจุดที่ ละเอียดที่สุดของการภาวนาก็คือ การย้อนกลับมาเห็นตัวรู้ หรือผู้สังเกตที่เฝ้าดีสิ่งต่างๆ อยู่เนี่ยแหละค่ะ ว่าแม้แต่ผู้รู้คนนี้เองก็ได้ไม่ได้เป็นตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรนะ มันเป็นแค่สภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนกัน การเห็นความจริงข้อนี้ได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งนี่แหละค่ะ ที่สำคัญมากๆ เพราะเมื่อเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า แม้แต่ตัวรู้เองก็ยังไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ความอยากหรือตัณหา และความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทาน ในสิ่งต่างๆ ทั้งปวง มันจะค่อยๆคคลายลงไปเองโดยอัตโนมัติค่ะ สภาวะที่ความยึดติดเหล่านั้นมันดับไปหมดสิ้นนี่แหละค่ะ ที่ในทางธรรมเรียกว่า นิโรธหรือนิพพาน ซึ่งก็เป็นผลมาจากการฝึกฝนตามทางที่ว่ามาทั้งหมด โดยมีสติปัฏฐานเป็นฐานที่สำคัญที่สุดค่ะ
โอ้โห เข้าใจเลยครับ มันเหมือนกับการค่อยๆ ถอดรื้อความเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวเองออกไปทีละชั้นทีละชั้นเลยนะครับ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อก็คือ แล้วการที่เราเริ่มตระหนักรู้ถึงผู้รู้หรือผู้สังเกต ที่มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานี้เองเนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวันไปอย่างไรบ้างครับ แม้กระทั่งในเวลาที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติภาวนาอยู่ตรงๆเลย
อืเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือการฝึกฝนที่ต่อเนื่องเนี่ย มันไม่ใช่แค่การไปแสวงหาความสงบเป็นครั้งคราวนะคะ แต่มันคือการค่อยๆ พัฒนาปัญญาความเข้าใจในความเป็นจริงให้ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งความเข้าใจที่เปลี่ยนไปนี่แหละค่ะ ที่จะค่อยๆ ซึมซับเข้ามา แล้วก็เปลี่ยนมุมมอง และส่งผลต่อวิธีที่เราตอบสนองหรือใช้ชีวิตในทุกๆ ขณะของเราไปเองโดยธรรมชาติเลยค่ะ